โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานเพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือจากพ่อ และรับมรดกเต็มๆของลูกจากท่าน จงมาเป็นลูกที่แท้จริง จริงก็หมายถึงผู้ที่มีการสละละทิ้งได้อย่างเต็มที่ และทำสัญญาความบริสุทธิ์ คำถามของเมอรีในวันนี้ พ่อเต็มไปด้วยความเมตตาอย่างไร ความเมตตาอะไรที่ท่านมีต่อลูกๆตลอดเวลา คำตอบไม่ว่าลูกบางคนจะสร้างอุปสรรคมากมายอย่างไร ไม่ว่าพวกเขานั้นจะแสดงการกระทำที่เลวร้ายมากมายอย่างไรภายใต้อิทธิพลของมายา ถ้าพวกเขามีการตระหนักรู้ในความผิดของพวกเขา พ่อก็จะให้การลี้ภัยกับพวกเขา และก็พูดว่า โอเคลูกๆ ให้ลองอีกครั้งหนึ่ง จงเอาข้อบกพร่องของลูกออก แล้วจงมาเป็นผู้ที่มีคุณธรรม พ่อนั้นเต็มไปด้วยความเมตตา เพราะท่านรู้ว่า ลูกๆนั้นไม่มีที่อื่นใดที่จะไป พ่อนั้นต้องการลูกๆของท่านนั้น ให้คงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลาเท่านั้น พ่อนั้นต้องการลูกๆให้คงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลาเท่านั้น สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้สังเวยตัวลูกเองอย่างเต็มที่กับพ่อ และจงมาเป็นลูกที่แท้จริงของพ่อ และรับมรดกเต็มๆของลูกจากท่าน จงมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ จุดที่สอง ให้มองดูที่ตัวลูกเองในกระจก และจงขจัดวิญญาณปีศาจร้ายต่างๆออกไป และจงมาเป็นผู้ที่มีคุณธรรม ฟังเมอรีของพ่อ และก็ซึมซับมัน และทำคนอื่นๆให้ซึมซับด้วย พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นดวงญาณที่มีโชค ผู้ที่ทำปฏิสัมพันธ์ทั้งหลาย อยู่กับทุกๆคนอย่างง่ายดายบนพื้นฐานของการทำทุกสิ่งของลูกในนามของพระเจ้า ขอให้ลูกเป็นดวงญาณที่มีโชค ผู้ที่ทำปฏิสัมพันธ์ทั้งหลายอยู่กับทุกๆคนอย่างง่ายดาย บนพื้นฐานของการทำทุกสิ่งของลูกในนามของพระเจ้า ครึ่งหนึ่งของวงจรลูกนั้นได้เพียรพยายามมามากมายในการมีปฏิสัมพันธ์ของลูก ในการทำการกราบไหว้บูชาและในสนามของศาสนา และลูกนั้นเดี๋ยวนี้ได้รับการปลดปล่อยออกจากการเพียรพยายามเช่นนั้น ปฏิสัมพันธ์ของลูกทั้งหมดเดี๋ยวนี้ได้กลับมาง่ายดายบนพื้นฐานของการทำทุกสิ่งของลูกในนามของพระเจ้า ลูกลูกนั้นได้ทำทุกสิ่งเพียงแค่ในนามเป็นเครื่องมือเท่านั้น ผู้ที่ทำทุกสิ่งเช่นเครื่องมือจะมีประสบการณ์กับทุกสิ่งว่าง่ายดายตลอดเวลา มันไม่ใช่ปฏิสัมพันธ์แต่เป็นเพียงเกมเท่านั้น มันจะไม่ใช่เป็นพายุของมายาแต่เป็นไปตามละคร มันจะเป็นของขวัญที่จะเคลื่อนลูกไปข้างหน้า ดังนั้นลูกได้รับการปลดปล่อยออกจากการเพียรพยายามเช่นนั้นแล้วไม่ใช่หรือ ให้คงสำนึกรู้ว่าฉันนั้นเป็นดวงวิญญาณที่สูงส่ง ผู้ที่ทำตัวเองให้ปลอดภัยจากการเพียรพยายามเช่นนั้น คติพจน์ในวันนี้ การเก็บเกี่ยวคุณธรรมของความอ่อนหวานไว้ในชีวิตของลูกคือความยิ่งใหญ่ การเก็บเกี่ยวคุณธรรมของความอ่อนหวานไว้ในชีวิตของลูกคือความยิ่งใหญ่ อัจฉะโอมชานติ